ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด แปด เจาะ แปดเจ็ด แปดสาม แปดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสอง และ สามสอง ชุดสี่ตัวตัดเล่น แปดเจ็ด สามสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ